เอาละครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมภูผาพาเพลิน channel วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับ มาแก้รูบิกแต่ผมจะไม่ได้สอนนะครับ เพราะว่า มันไม่มีคนถือกล้องให้นะฮะแล้วก็ อันนี้ผมก็ขี้เกียจสอนด้วย <laughs> นะครับ อันนี้ผมก็จะ เนี่ยอันนี้คือผมสลับมั่วนะ นี่คือมั่วนะฮะทุกคนอันนี้คือไม่ได้เฟกไม่ได้อะไรทั้งนั้น นี่คือผมเล่นจริงๆนะครับ อันนี้คือมั่วนะ ผมใช้แอป Q Timer มั้งไม่รู้นะครับของผมมันเป็นรุ่นนี้ทุกคน นะ เป็นรุ่นแบบว่า เป็นรุ่นของญี่ปุ่นนะฮะไม่มีแม่เหล็กนะดูจากตรงนี้ก็รู้ละ นี่ดูจากตรงนี้ก็รู้แล้วนะว่าไม่มีแม่เหล็กนะครับทุกคนนะอันนี้คือแบบเพียวๆเลย มันก็ได้นะ ดูดิ ก็ได้นะทุกคน โอเค มาเรามาเริ่มกันเลย ผมต้องกดค้างเลยแล้วผมค่อยเดี๋ยวผมขอดูลูกก่อน อันนี้ง่ายอยู่อันนี้ง่าย โอเค พอละ ต่อเริ่มฟึบ ติดไอเบน ฟึบฟึบตรงนี้ฟึบฟึบ ให้เราทำดอกไม้ก่อนนะฮะ ดอกไม้ที่มันเป็นแบบ เอาไม่มีเวลาพูดแล้วโอนต้องแก้นะตอนนี้คือผมกำลังแก้นะครับตอนนี้ผมก็ กำลังทำอยู่นะ อุ้ยมันผมว่าผมไม่น่าจะเร็วได้ มันเร็วไม่ได้ทุกคนมือผมมันลื่นทุกคน ช่วยด้วย นี่ มาครับทำชั้นสองนะฮะ ชั้นแรกเสร็จไปแล้ว ชั้นแรกเสร็จไปแล้วใช่ไหมแล้วก็อย่างนี้ โอ้ย จะทันไหมเนี่ย ไม่น่าทันทุกคนไม่เป็นไร โอเคขั้นสองครบแล้วครับนี่ชั้นสองครบแล้ว ต่อมาเราทำชั้นที่ สามกันนะฮะ ให้ปลาตะเพียนแล้ว ทำให้สีเหลืองมันเต็มนะโอเค ไม่สีเหลืองเอา ให้สีเหลืองมันเต็มฟึบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ อะไรวะเนี่ยปึ๊บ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  ปึ๊บ เจ๊ครับทุกคน นี่เป็นไง อย่างดีนะบอกเลยว่าอย่างดี ไม่ได้บังอะไรเลยนะ ได้ก็คือได้เลยนะ อันนี้ผมใช้เวลาไป1 นาที 16 วินะ อันนี้ที่ไฟมันเปิดว่าแม่ผมนะครับ นั่นแหละ โอเค แล้วผมจะแก้ให้ดูสักอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตามมั่วไป โอเค ประมาณนี้นะครับ มาเรามาเริ่มทำกันเลย เอาผมว่าละหนึ่ง สองเริ่มฟึบฟึบ ขึ้นเอ๊ะพอดีเลย เอาไอ้บ้า ชึบโอเค ทำชั้นแรกครับ ชั้นแรกแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ก็ทำชั้นแรกก่อนชั้นแรกเสร็จแล้วครับ มันจะเร็วอยู่หรอก โอ้20 วิก็ทำชั้นแรก ไม่ค่อยเร็วเลยทุกคน เอิมยังหนาเนี่ยเอาไม่มีเลย ตรงนี้ก็ได้ มีจังหวะ โอ้ยไอ้บ้า กว่าจะได้ฮึบฮึบฟึบฟึบ นี่ผมทำให้ดูสองรอบนะฮะ อะไรวะเนี่ยตัวตะทังอ่ะ โอ้ ไม่ได้เล่นนานเลย ฟึบฟึบ ฟึบฟึบ ฟึบฟึบฟึบโอเค โอ้ อะไรอีเสร็จแล้วฟึบ โอ้พอเสร็จนี่ เร็วกว่ารอบแรกอีกครับ ถ้าทุกคนอยากเห็นว่ารอบไหนเร็วสุดอันนี้ผมเด่นไปเลยนะ นี่คือ1 นาที 10 วินะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณครับที่รับชม บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชม บ๊ายบาย มาแล้ว ไปเด้อบ๊ายบายไม่ต้องมาไม่อยากเล่นด้วยแล้ว